หลังจากอาจารย์ออกมาจากสวนโมกมาอยู่ที่สกลนคร จุดเปลี่ยนของชีวิตตรงนั้นเป็นยังไงครับ
มันจะว่าเป็นจุดเปลี่ยนมันก็ไม่เชิงเปลี่ยนอะไรนะ
ครับ
เพียงแต่ว่า ตอนที่คิดว่าจะออกมาจากสวนโมกเนี่ยก็คืออยากจะพักผ่อน ก็ไม่ใช่ขี้เกียจอีกเหมือนกัน <laughs> ในขณะที่อยู่สวนโมกนี่ท่านอาจารย์ท่านก็มีงานให้ทำตลอดเวลา ก็เป็นงานของธรรมะซึ่ง ทีแรกก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะอยากจะไปเงียบๆแต่พอทำไปทำไปก็เกิดความเคยชินแล้วก็เกิดความสนุกเพลิดเพลินและอีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเราได้ทำบุญ ได้ทำกุศลกับเพื่อนมนุษย์ที่เข้ามาหาเราด้วยความทุกข์พอเขามาพูดมาคุยมาฟังแล้วก็เขาก็มีความสบายใจขึ้นเราก็มีความปิติยินดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รังเกียจแล้วก็ไม่ได้ขี้เกียจ แต่ก็ตั้งแต่ไปอยู่ก็ทำมาก็10 กว่าปีจนท่านอาจารย์สิ้นไป แล้วก็ยังอยู่ต่อมาอีก2 ปี ก็รู้สึกว่าเราก็อายุมากขึ้นร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนนี้ตอนที่อยู่ที่สวนโมกเนี่ยเมื่อเริ่มกิจกรรมเกือบจะว่าตั้งแต่ลืมตาจนนอนนะตอนนั้นคืนมันมีทั้งการอบรมเป็นกลุ่มใหญ่ทั้งไทยทั้งฝรั่งแล้วก็ทั้งคนกลุ่มเล็กแล้วก็ทั้งคนที่มาหาเป็นส่วนตัวอย่างที่ว่าโอ้วันนี้เช้าวันนี้เปิดประตูบ้านออกมาแม่มันสบายไม่มีใครจับไม้กวาดมากวาดรอบบ้านเดี๋ยวเดียวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะเรียกว่าเป็นของตัวเองโดยตรงอ่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าน่าจะหาเวลาส่วนตัวของตัวเองบ้าง ก็เลยมาหาที่เงียบๆซึ่งวัดป่าหนองไผ่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นวัดเล็กๆเล็กๆโดยกิจกรรม แต่เนื้อที่เนี่ยก็ไม่เล็กอะตั้ง600 กว่าไร่นะฮะ แล้วก็แต่ว่าที่ในส่วนที่ท่านอยู่เป็นของฝ่ายพระสงฆ์หรือว่าฝ่ายอุบาสิกานี่รวมแล้วก็อาจจะประมาณสัก 15-20 ไร่นอกจากนั้นก็เป็นป่าที่ท่านปลูกป่าเอาไว้เพื่อที่จะช่วยรักษาป่าของชาติบ้านเมืองด้วย ฉะนั้นก็เลยคิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่สงบดี
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสคือท่านอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางเมตตากรุณาอบอ้อมอารีนี่เท่าที่ได้มาพบท่านหลายครั้งเลยนะ ก็เลยคิดว่ามาพักที่เนี่ยคงจะเหมาะเพราะว่าท่านใจกว้างท่านก็ไม่มากำหนดว่าเราจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มาขออนุญาตท่านว่าจะขออยู่ตามลำพังสงบสงบสบายสบายจะไม่ยุ่งกับกิจกรรมอะไรอีกแล้วก็บอกว่าจะขออยู่เงียบๆก็พอตั้งใจจะมาแน่นอนก็มาขอดูก็พอดีตรงนี้ ท่านถางป่าหญ้าคาออกหมดมันก็เลยว่างโล่งแล้วก็สบาย ก็เลยขอตรงนี้เป็นที่ที่จะปลูกบ้าน ตอนนั้นก็ยังอยู่สวนโมกอยู่ แล้วก็เรียนท่านว่าอยากจะได้อะไรบ้างก็คือได้ห้องน้ำอยู่ติดกับห้องนอนแล้วก็ได้ที่กว้างหน่อยพอที่จะมีตู้หนังสือด้วยเพราะยังไงยังไงก็คงทิ้งไม่ได้
หนีไม่พ้น
เราเคยอยู่กับงานเขียนงานคิดอะไรมาตลอดเวลาเนี่ยก็เลยได้กุฏิที่มีลักษณะอย่างนี้
ครับ
ท่านก็ทำให้ตามกำลังเท่าที่สามารถจะทำได้ ฉะนั้นก็เลยเลือกมาอยู่ที่นี่ก็มาอยู่ได้สัก
นึกพศที่แน่นอนพศอะไร
7-8 ปี คิดว่าจะเป็นพ.ศ. 38ท่านอาจารย์สิ้นท่านอาจารย์สวนโมกสิ้น36 37 38ก็อยู่อีก2ปี
ครับ
แล้วก็ถึงมาก็รู้สึกจะเป็น38 38หรือ39อาจจะเป็น38เนี่ยก็มา แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่ก็ยัง ก็ไปสวนโมกบ้างนะก็ยังไปช่วยที่ทำธรรมมาตา ของที่สวนโมกฉะนั้นถ้าจะถามว่าเป็นการเปลี่ยนจุดหักเหของชีวิตอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ใช่หักเหนะครูว่า มันก็เป็นจิตที่อยู่ในการปฏิบัติธรรม แต่ว่ามันมีโอกาสที่เราจะดูอะไรข้างในของเราเนี่ยได้มากกว่าแต่ว่าในขณะที่อยู่สวนโมกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่
ได้อยู่เงียบมาก
ทั้งทำงานข้างนอกแล้วก็ทำงานข้างใน แต่จากการทำงานข้างนอกที่ท่านอาจารย์ท่านสอนเนี่ยท่านก็เห็นว่าเป็นวิธีการที่เราจะเรียนรู้และศึกษาธรรมะได้ลึกซึ้งขึ้น จากการปฏิบัติจริงที่ปฏิบัติจริงก็เพราะว่าเราจะไปสอนไปพูดกับเขาเนี่ย และด้วยความที่เคยเป็นครูมาก่อน ก็จะต้องทำใจของตัวศึกษาใคร่ครวญไตร่ตรองจนมันสัมผัสน่ะคือสัมผัสวับวับแบมแบมก็ตามแต่สัมผัสว่าสิ่งที่เราพูดมันคืออย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้
ดูอาการของมัน
ใช่มันสัมผัสที่ใจมันรู้อย่างมันอย่างเช่นเรื่องของไตรลักษณ์เนี่ยหรืออิทัปปัจจยตาอย่างเงี้ยหรืออริยสัจสี่มันจะสัมผัสขึ้นมาที่ใจเพราะฉะนั้นพอพูดอะไรเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับเรามีหลักฐานมีหลักฐานมั่นคงอยู่ในใจที่จะพูดกับเขาให้เขาชัดเจนได้และก็สามารถจะ ที่เขาเรียกว่า convince นะคือทำให้เขาประจักษ์ได้ในคำพูดที่เราสอนด้วยความเป็นครู เราจะต้องพยายามถ้าคืนนั้นสมัยที่เราเป็นครูถ้าหากว่าเราจะไปสอนตอนรุ่งเช้าบทเรียนไม่อยู่ในหัวเนี่ยเราก็ไม่นอน จะ6 ทุ่มตี 1ตี 2ต้องอยู่ในหัวไม่เคยเปิดสมุดสอน เพราะฉะนั้นพอมาพูดในเรื่องธรรมะมันไอ้นิสัยอันนี้มันก็ติด ถ้าหากเราพอเราเตรียมเอาไลน์เตรียมโครงที่เราจะพูด ไม่ได้เขียนรายละเอียดนะมีแต่หัวข้อหัวข้อหัวข้อ แล้วเราก็ปิดให้หัวข้อนั่งหลับตานึกหัวข้อนั้นมันจะมีเนื้อความยังไงละเอียดยังไงยังไงยังไงจนกระทั่งเราชัดเจน เราก็ถึงจะหยุดได้ว่าเอาละพรุ่งนี้จะพูดกับเขาได้อย่างชัดเจนอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ท่านก็บอกว่าวิธีการที่เราศึกษาธรรมะด้วยการที่ไปพูดกับเขาไปอบรมเขาไปบรรยายเขาด้วยวิธีนี้จะทำให้เราต้องใคร่ครวญ ใคร่ครวญศึกษาจนกระทั่งเราเข้าใจได้จริง อย่างที่ท่านมักจะสอนเสมอว่ารู้อะไรให้รู้เป็นครูเขา คืออย่ารู้อะไรงูงูปลาปลาแล้วก็เล่นเล่นหัวหัว เอาจริงมั่งไม่จริงมั่งอย่างนี้จะไม่มีวันรู้อะไรจริงท่านจะต้องบอกว่ารู้อะไรต้องรู้ให้รู้เป็นครูเขาก็คืออย่างนี้
นั่นคือคุณูปการที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านให้ เราไว้
ใช่ให้แน่นอนเลยแล้วก็เป็นวิธีที่ท่านสอนอ่ะคือท่านไม่ได้สอนว่าทฤษฎีว่าอย่างนี้นะแล้วก็นั่งหลับตาปฏิบัติอย่างนี้นะแต่ท่านให้คิดค้นลองทำด้วยตัวของเราเองอยู่กับท่านอาจารย์เนี่ยเราต้องทำงานในเรื่องของธรรมะไอ้การอบรมเป็นคอร์สนี่มันก็บังคับ ว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้หรือจะอบรมเป็นกลุ่มที่เข้ามาเป็นกลุ่มไม่ใช่เป็นคอร์สหรือเป็นคนๆที่เข้ามามันบังคับเราในตัว ว่าเราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องว่องไวฉับไวที่จะทัน ต่อธรรมะข้อนั้นๆนั้นๆที่จะนำมาพูดเสมอ